มันชักจะยังไงยังไงซะแล้วสิ องค์เหนือหัวมีพระกระเสมสำราญกับพระชายาองค์ใหม่ จนลืมเรื่องเสด็จกลับอโยธยาไปแล้วหรือไง เราจะปรึกษาเจ้าเอียง ก็เอาแต่วิ่งไล่จับสองนางกำนันติ้งตังกับโบตันจนไม่สนใจอะไร พวกทหารที่ตามเสด็จมาก็ร่ำแต่สุรานารีจนอ้วนปี จะทำประการใดดีนะเนี่ย
ท่านอมาตย์เดชามีความกังวลใจอะไร ถึงได้หน้านิ่วคิ้วขมวดอยู่อย่างนี้ หรืออยู่ที่นี่ ไม่มีความสุขกายสบายใจ เป็นเพราะข้าต้อนรับบกพร่องไปใช่ไหม
ไม่ใช่เช่นนั้นหรอกท่านเล่าซือ
หรือท่านคิดถึงภรรยาที่รอคอยอยู่ที่บ้าน
ภรรยาข้าเสียชีพไปนานแล้วล่ะ
ข้าเสียใจด้วยนะ เอาอย่างนี้ ข้าจะจัดนางกำนันที่รูปร่างหน้าตางดงามและช่างปรนนิบัติเอาใจมาดูแลท่านเป็นพิเศษดีไหม
ข้าขอบใจในความปรารถนาดีของท่าน แต่ข้าไม่ต้องการอะไรมากไปกว่านี้ นั่นองค์เหนือหัวกับพระชายาเสด็จเข้ามาพอดี
ถวายบังคมท่านราชบุตรเขยและพระชายาพระเจ้าค่ะ
ลุกขึ้นเถิดท่านเหล่าซือ
ขอพระทัยพระเจ้าค่ะ
กำลังคุยอะไรกันเหรอท่านเดชา ข้าสังเกตเห็นสีหน้าท่านไม่ค่อยจะแจ่มใสเท่าไหร่นัก
หม่อมฉันคิดว่าไม่สมควรกราบบังคมทูลให้ทรงกังวลพระทัยพระเจ้าค่ะ
มีอะไรท่านก็บอกข้ามาได้นะ เรามาอยู่ด้วยกันในแดนไกลอย่างนี้ ก็ควรจะมีสุขร่วมเสพมีทุกข์ร่วมต้านสิ
หม่อมฉันจะจัดหาสตรีสวยงามมาปรนนิบัติท่านเดชาก็ไม่ปรารถนาพระเจ้าค่ะ
ข้าเริ่มชราแล้วท่านเหล่าซือ ไม่ได้ถือเรื่องรูปรสกลิ่นเสียงเคียงสัมผัสเป็นสำคัญ แต่วันเวลาที่ผ่านไป ทำให้คิดว่าหากแผ่นดินกลบหน้าเมื่อไร ก็ขอให้ได้กลับไปตายยังแผ่นดินอันเป็นสถานที่เกิดหรือมาตุคามเท่านั้น
ท่านพูดอย่างนี้ คิดว่าข้าสายน้ำผึ้งนี่เหลวไหล จนไม่ได้คิดถึงอโยธยาของข้าแล้วหรือยังไงเดชา
ตั้งแต่เสด็จกลับเข้าตำหนักมา เสด็จพี่ก็ทรงมีพระพักตร์เครียดขรึมซึมไป ยังกริ้วท่านเดชาไม่หายแล้วเพคะ
เดชาหมิ่นน้ำใจพี่เกินไป แต่คำพูดของเขาก็ทำให้พี่ตระหนักถึงหน้าที่ พี่จากบ้านเมืองมานานเต็มที อโยธยาในเวลานี้เปรียบเหมือนงูที่ปราศจากหัว ชาวเมืองอาจจะหวั่นกลัวระแวงภัย ว่าจะมีใครมารังแกเอาได้
เสด็จพี่ตรัสเช่นนี้หมายความว่า
พี่จะกลับอโยธยาให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้นะสิ
เสด็จพี่ ถึงเวลาที่เราจะต้องจากกันแล้วเหรอเพคะ
ไม่มีทางที่เราจะพรากจากกัน เพราะพี่ไปที่ไหนจะพาเจ้าไปที่นั่น
แล้วถ้าหม่อมฉัน ไม่ตามเสด็จไปต่างแดนเพราะเมืองซองเป็นแผ่นดินถิ่นเกิดของหม่อมฉันแล้วเพคะ
สร้อยดอกหมาก ทำไมน้องถึงได้กล่าวอย่างนี้ล่ะ
ชาวฮั่นเรามีประเพณีที่ถือปฏิบัติกันมาว่าสามีอยู่ที่ไหน แม้จะมีความสุขหรือทุกข์ยากสักเพียงใด ภรรยาต้องอยู่เคียงคู่กายคู่ใจตลอดเวลา
เสด็จแม่เคยสั่งสอนลูกไว้ ลูกจำได้ขึ้นใจเพคะ แต่อดจะใจหายไม่ได้ ถ้าต้องจากเสด็จพ่อเสด็จแม่และแผ่นดินของเราไป
เจ้าไปทำหน้าที่เป็นทูตสันทวไมตรีแทนพ่อแม่ แต่ถ้าพูดถึงแผ่นดินถิ่นเกิดที่แท้ ลูกแม่กำลังจะได้กลับไปยังถิ่นเกิดของตนเองนะสร้อยดอกหมาก เจ้าเคยบอกว่าอยากเห็นแดนสุวรรณภูมิมากไม่ใช่หรือไร
ที่ไหนๆอาจไม่สุขใจเท่าที่นี่ แต่เมื่อเป็นพระประสงค์ให้ลูกไปทำหน้าที่ลูกก็ยินดีไปเพคะ
ดีแล้วล่ะลูกรัก และจงจำไว้นะ ว่าเจ้าก็เป็นหญิงที่มีศักดิ์ศรี อย่าให้คนอื่นมาย่ำยีหรือดูถูกได้ ขอให้ไปอย่างหงส์และบินสูงดั่งหงส์อย่าลงบินเรี่ยดินเช่นอีกา เจ้าเป็นหน้าตาของแผ่นดินสองเรานะจำไว้
เพคะเสด็จแม่
พระอาญาไม่พ้นเกล้า หม่อมฉันเสียใจที่เป็นต้นเหตุให้ทรงระคายขัดเคืองพระทัย แต่ที่กราบทูลไป ก็เพราะความจงรักภักดีพระเจ้าค่ะ
ถ้าข้าเป็นองค์เหนือหัว น่ากลัวจะประหารท่านเจ็ดชั่วโคตรแน่
ข้าไม่ใช่คนที่มีความคิดแย่ๆเหมือนเจ้าเอี้ยงหรอกนะท่านเดชา
ว่าไงเป็นอย่างนี้
ผู้นำที่ดี ต้องเห็นว่าคนที่เตือนสติ คือผู้ที่ชี้ขุมทรัพย์ให้ ข้าไม่เคยลืมอโยธยา ไม่เคยลืมหน้าที่ เพียงแต่รอเวลาที่เหมาะสมในการกลับไปเท่านั้นเอง เมื่อท่านพูดขึ้นมา ข้าจึงมีข้ออ้างทูลลาฮ่องเต้ได้
แล้ว พระชายาสร้อยดอกหมากล่ะพระเจ้าค่ะ
ข้าก็ต้องพานางไปด้วยนะสิ ในฐานะที่เป็นชายด้วยกัน ข้าขอพูดอย่างเปิดใจ องค์หญิงสร้อยดอกหมาก คือนางในฝันของข้า คือหญิงที่ข้าทุ่มเทใจรัก และเป็นยอดปรารถนา
แล้ว
ข้ารู้ว่าท่านเกรงปัญหาอะไร ข้าเองก็ไม่สบายใจเท่าไหร่ แต่คิดว่าน่าจะแก้ไขได้เมื่อกลับไปถึงอโยธยาแล้ว
แล้วพระชายาสร้อยดอกหมากทรงทราบเรื่องพระมเหสีจันทนางหรือยังพระเจ้าค่ะ
ข้าจะบอกนางเมื่อเดินทางไปถึงอโยธยา เรื่องนี้เจ้าอย่าแพร่งพรายให้สองนางกำนันโบตันติงตังรู้เป็นอันขาดเชียวนะ
ครับด้วยเกล้าพระเจ้าค่ะ เจ้าเอี้ยงจะปิดปากให้สนิทชนิดที่เอาอะไรมางัดก็ไม่เปิดแม้แต่น้อยนิดพระเจ้าค่ะ
ดี
หม่อมฉันกับติงตังขอตามเสด็จองค์หญิงเพื่อถวายการปฏิบัติรับใช้เพคะ
แล้วเจ้าสองคนไม่มีใครห่วงใยหรืออะไรใยดีทางนี้เลยหรือไง
ชีวิตของหม่อมฉันกับพี่โบตันก็มีแต่องค์หญิงเท่านั้นเพคะ
แล้วท่านราชวัลลภที่พูดไม่ค่อยชัดแต่อารมณ์ดีนั่นล่ะ มีความสำคัญกับใครบ้างไหม
เขาเป็นขวัญใจของติงตังเพคะ
ของพี่โบตันมากกว่า
แต่หน้าแดงแจ๋ทั้งคู่เชียว คอยดูนะถึงอโยธยาเมื่อไหร่ถ้าใครยังปากแข็งข้าจะยุให้เขาแต่งงานกับนางกำนันที่นั่นซะ อยากจะเห็นว่าพวกเจ้าจะทำหน้ายังไง
หม่อมฉันก็จะยิ้มให้พี่เอี้ยงอย่างหวานที่สุดเลยเพคะแต่ถ้าเผลอหรือหลับเมื่อไหร่ล่ะ
พี่โบตันจะทำอะไรหรือจ๊ะ
ก็จะเชื่อซะนะสิ
พี่เอียงก็มีหวังตาย
ไม่ตายหรอกติงตังให้ชีวิตยังอยู่ต่อไปแต่กลายเป็นขันทีเหมือนท่านกงกงของเรายังไงล่ะ
เจ้านี่ใจร้ายจริงๆนะโบตัน
แล้วพระชายาล่ะเพคะจะกล้าทำเหมือนอย่างหม่อมฉันไหมถ้าวันหนึ่งข้างหน้าทรงจับได้ว่าพระราชบุตรเขยน่ะเคยมีหรือทรงคิดจะมีหญิงอื่นนะเพคะ